หนุ่มฉายเดี่ยวชิงทองห้างโลตัสหาดใหญ่ได้ไปมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท แต่จนมุมหนีไม่รอดค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันตำรวจเอกธรรมรัตน์เพชรหนองชุม ผู้กำกับการสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลา ได้รับแจ้งเหตุคนร้ายวิ่งราวทรัพย์ร้านทองโอโรล่า ซึ่งตั้งอยู่ในห้างโลตัสสาขาหาดใหญ่ ตำบลควนหลัง อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ หลังจากลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ เบื้องต้นทราบว่าเหตุการณ์ภายในร้านทองโอโรล่านั้น คนร้ายมีคนเดียว ได้สร้อยคอทองคำหนัก ห้า บาทไป ห้า เส้น นำไปรวมกันแล้วน้ำหนัก ยี่สิบห้า บาท มูลค่ากว่า หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ แต่ไม่ได้ทำร้ายพนักงานในร้านทองแต่อย่างใด ซึ่งหลังจากเกิดเหตุทางรปภ.ของห้างและตำรวจสายตรวจสภ.หาดใหญ่ได้ออกตรวจพื้นที่ที่อยู่ในบริเวณหาดใหญ่ค่ะ ซึ่งสามารถติดตามจับกุมตัวคนร้ายเอาไว้ได้ ขณะที่วิ่งออกจากห้างและข้ามถนนหนีเข้าไปในซอย สี่สิบเอ็ด ถนนเพชรเกษม ซึ่งอยู่ห่างจากห้างราว สามร้อย เมตรเท่านั้น พร้อมกับของกลางคือสร้อยทองคำทั้ง ห้า เส้นที่ชิงมา ทราบชื่อคือนายยศพล เนียวรัตติสายอายุ สามสิบห้า ปี รับสารภาพค่ะว่าลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียวเท่านั้น เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไปชี้จุดเกิดเหตุที่ร้านทองโอโรล่าที่ชิงมา ก่อนจะควบคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.หาดใหญ่ และจากการสอบสวนจากภาพกล้องวงจรปิด พบว่าเดินเข้ามาในห้างเพียงคนเดียวเท่านั้น โดยสวมเสื้อฮู้ดคลุมศีรษะแล้วเดินเข้าไปในร้านทองลงมือก่อเหตุแล้วก็วิ่งออกจากห้างไปค่ะ ให้การว่าก่อนเกิดเหตุชั่งใจว่าจะก่อเหตุดีไหม สุดท้ายก็ตัดสินใจลงมือในทันที มูลเหตุจงใจที่ก่อเหตุนั้นอ้างว่ากำลังเดือดร้อนเรื่องเงิน และครอบครัวทางบ้านเนี่ยก็มีหนี้สิน วันนี้ยังไงก็ต้องหาเงินให้ได้จึงตัดสินใจลงมือก่อเหตุชิงทอง โดยทำเพียงคนเดียวไม่มีใครร่วมด้วยค่ะ